เต๋าเต้ยสดๆครับ เนื้อคือแบบใสปิ๊งเลยอะใส่อะไรมั่งครับ ขอแอบถามสูตรหน่อย
ขอปิดได้ไหมครับ
มาถึงสมุยพลาดไม่ได้กับซีฟู้ดแบบ local ผมได้โพยมาจากเพื่อนว่าร้านนี้สตารี่มีของเด็ดก็คือปลิงทะเล มีปลิงไหมครับวันนี้ มีนะ โอ้ไม่พลาดอุ้ยกั้งเฮ้ยอุ้ยโอ้โห กั้งนี่ดีดเลือดไหลเลย
ต้องจับอย่างนี้ หัวกับท้ายมาชนกัน
เอาเป็นว่าพี่จับให้ผมแล้วกัน แต่เราจะมาลองเพียงสมุยดูว่าเป็นยังไงนี่ฮะและนี่เพิ่งขึ้นมาเลยนะจากทะเลส่งกันสดๆแบบนี้นะตัวยังเป็นเมือกๆอยู่เลยอะจริงๆมันก็คือเต่าเต้ยไหม
ครับใช่
เนาะเปิดมากี่ปีครับ
จะสามสิบแล้วค่ะ
สามสิบปี
รีบมานะคะก่อนจะไม่มีแรงจะทำ
<laughs> ทีเด็ดนะฮะอันนี้คือ
นี่เป็นเพียงทรายค่ะเพียงทะเลปีได้ครั้งเดียว ไปขุดเวลาน้ำแห้ง
ขุดที่นี่เลยเหรอซึ่งจะเป็นแบบนี้แค่ปีละครั้ง เฮ้ยอร่อยมาก และทีเด็ดนะครับของร้านสตารี่เต๋าเต้ยสดๆครับเนื้อคือแบบใสปิ๊งเลยอะผมจะลองแบบเพียวๆเลยนะ เนื้อดีมากหม้อไฟที่นี่น้ำซุปคือดีมากจริงๆฮะใส่อะไรมั่งครับขอแอบถามสูตรหน่อย
ขอปิดได้ไหมครับ
อ่าเป็นสูตรลับของทางร้านใครจะมาแนะนำนะฮะต้องสั่งจริงๆ